อีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจแล้วก็จับตามองนะในภาคอีสานบ้านเรานั่นก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวพาไปดูนะคะเรื่องของบรรยากาศตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณปิยพงษ์เคนทวายค่ะเชิญค่ะ
บรรยากาศการเลือกตั้งนายกอบจและสมาชิกอบจนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษผมอยู่ที่จุดนี้มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดสามหน่วยด้วยกันนะครับนั่นคือหน่วยเลือกตั้งที่สิบและสิบเอ็ดของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งและก็หน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสามของเขตเลือกตั้งที่สองนะครับบรรยากาศพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการคาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่าร้อยละห้าสิบนั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้นะครับนี่คือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของหน่วยเลือกตั้งที่สิบนะครับของตำบลโพตาม เทศบาลเมืองศรีสะเกษภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับจุดนี้มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนเก้าร้อยสามสิบสี่คนมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนเก้าร้อยสิบสี่คนครับ บรรยากาศเริ่มเปิดหีบตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับคาดว่าในช่วงบ่ายจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์มากขึ้นโดยช่วงเช้ามีอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะฮะส่วนสายก็เริ่มอากาศที่จะอุ่นขึ้น การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีผู้สมัครนายกอบจจำนวนแปดคนด้วยกันประกอบไปด้วยนายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะหมายเลขหนึ่งนางรัตวันพรหมทาหมายเลขสองนายนาวินวรศักดิ์มหาสารหมายเลขสามนายอำนวยตอนศรีหมายเลขสี่นายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หมายเลขห้านางช่อลัดดาอุดด้วงหมายเลขหกนายวิชิตไตรสรณกุลหมายเลขเจ็ด และนายนฤชิตจารุรัชกุลครับหมายเลขแปดนั่นเองส่วนผู้สมัครสมาชิกอบจนะครับรวมทั้งจังหวัดมีจำนวนทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเจ็ดคนด้วยกันนะครับซึ่งอาการเลือกตั้งนายกอบจในครั้งนี้นะครับที่น่าจับตาเป็นพิเศษนั่นก็คือผู้สมัครซึ่งเป็นอดีตนายกอบจหกสมัยด้วยกันส่วนทางที่มีการลงมาชิงตำแหน่งในครั้งนี้ก็มีดีกรีเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายสมัยแต่ผลการเลือกตั้งหรือคานดิเดตที่ผู้จะได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนั้นจะเป็นใครก็ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง อำเภอครับมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งจังหวัดนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบห้า คนอย่างที่บอกไปคาดว่าจะมีผู้มีสิทธิ์มา ใช้สิทธิ์ในครั้งนี้มากกว่าร้อยละห้าสิบนั่นเองสำหรับภายในหน่วยเลือกตั้งที่นี่นะครับอย่างที่บอกไปมีหน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด ของเขตเลือกตั้งที่หนึ่งซึ่งหน่วยนี้ก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของนายกนะครับ เก้าร้อย ยี่สิบเก้า คน เลือกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของสมาชิกอบจเก้าร้อยสิบเก้าคนและอีกหนึ่งหน่วยคือหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสามเขตเลือกตั้งที่สองของตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษหน่วยนี้นะครับมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกห้าร้อยเก้าสิบสามคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภา สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดห้าร้อยหกสิบเก้าคนซึ่งในหน่วยนี้นะครับมีอดีตประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษได้ลงชิงตำแหน่งสมาชิกอบจอีกด้วยซึ่งในภาคอีสานนะครับถ้าสังเกตได้จังหวัดไหนที่มีการเลือกตั้งทั้งนายกและก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับจะมีบัตรทั้งหมดสองใบด้วยกันนั่นคือบัตรสีน้ำตาลจะใช้ลงคะแนนเสียง ลงคะแนนนะครับเลือกนายกอบจส่วนบัตรสีเขียวจะใช้สำหรับในการเลือกสมาชิก อบจนั่นเองและที่สำคัญบางท่านหรือบางหน่วยที่ตัวเลขไม่เท่ากันก็หมายความว่าคุณสมบัติของผู้ที่ย้ายเข้ามาในพื้นที่ยังไม่ครบเก้าสิบวันจะมีสิทธิ์ในการเลือกเฉพาะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่านั้น
ศรีสะเกษสั้นๆนะอาจารย์ ในเวลาสองนาที
จึงจะและจะไม่มีสิทธิ์ในส่วนของการเลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะครับทั้งนี้จะมีกรรมการการเลือกตั้งนะครับให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนที่มาตรวจสอบรายชื่อและให้คำแนะนำในการที่ได้รับบัตรสองใบสองสีนั่นเองนะครับดังนั้นที่จังหวัดศรีสะเกษนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีการเลือกตั้ง ชิงตำแหน่งใหญ่นั่นคืออบจของพื้นที่นั่นเองนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะเปิดหีบไปจนถึงเวลา ห้าโมงเย็นจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงสามารถมาเฝ้าติดตามการนับคะแนนเสียงกันได้ในช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นเป็นต้นไปนี่คือบรรยากาศนะครับการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งอบจในครั้งนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ